นะคะนะคะพี่บุญสมเราก็สวัสดีทุกคนเพื่อนอยู่ร้านค้าก็ไม่เห็นพูดอย่างนี้เนาะทำไมหูไลฟ์สดพูดเก่งจังเลยเนาะพูด อย่างกลับไปฝึกมาเลยพี่ส่งกำลังใจขอบคุณมากค่ะคุณสุดาพรค่ะขอบคุณเนาะก็ขอให้ไปหาคุณพ่อคุณ <laughs> คุณสุดาพรเยอะๆนะคะเนาะสวัสดีพี่นั่นนะคะ <laughs> น้องป้าก็สวัสดีอาจารย์เกียงไกรอาจารย์เกียงไกรก็สวัสดีน้องป้านะคะรำนะคะพี่คุณเจโสก็กำลังรับชมป้าดวงพรก็กำลังรับชมนะคะขอบคุณมากไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นพี่ชายไม่ว่าจะเป็นพี่สาวเนาะกดถูกใจแต่ดูไม่เป็นค่ะเนาะพี่ดูไม่เป็นเนาะดูไม่เป็นค่ะทุกคนทีละเล็กทีละหน่อยนะคะพี่นันขาเนาะก็ขอบคุณมากนะคะพี่ๆน้องๆอาจารย์ยืนยิ้มพี่เพชรนั่นแหละยืนยิ้มแล้วนะคะทุกคนค่ะนกก็สวัสดีน้องอินฟ้าคุณสุดาพรก็สวัสดีอาจารย์เกียงไกรนะคะน้องแม่หลวงลำไยก็สวัสดีนะคะทุกทุกคำนะทุกคนค่ะเนาะพรใดก็ขอให้กลับไปหาพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะเนาะกลับไปหาพี่ๆน้องๆอดีเป็นป้าร่มจะเรียกป้าร่มเป็นป้ามารีแล้วนะคะป้ามา ป้าร่มเราก็สวัสดีค่ะเพื่อนชิมินะคะพี่โอเวอร์เราก็มาให้ก็คือ พี่พี่สุอะไรเนาะจำไม่ได้แล้วพี่สุพันธ์เนาะพี่สุพันธ์นะคะเนาะพี่อุบลก็สวัสดีค่ะพี่ชิมิสวัสดีพี่ชิมิสวัสดีพี่นันนะคะทักทายพี่นันนะคะเพื่อนๆขึ้นบ้านพร้อมกันเยอะเลยเมื่อเช้านี้ <laughs> เมื่อเช้านี้เข้าไปจบแล้วแล้วก็ทักนะคะพี่นันก็บอกว่าพี่นันติดเหลือง <laughs> ยังไม่หาไม่เจอเลยใช่ไหมเพชรก็เคยติดแต่เพชรก็ลบลบนะคะ พี่อุษาก็สวัสดีค่ะคุณสุนิตยานะคะทักทายคุณนิตยาการเกตเนาะการเกตนะคะเนาะก็เกี่ยวก็ช้างเยอะเลยเนาะโดยเฉพาะผานเขาภูกระดึงหนองหินเนาะแม่หลวงลำไยก็สวัสดีเพื่อนชีไปก่อนเพราะว่าเพชรเพิ่งซื้อให้หลานหลาน หลานชายนะทุกคนขาเนาะเพราะว่าสิ้นปีก็เหมือนสิ้นใจนะคะทุกคนขาแม่หลวงลำไยคนละคนเนาะคนละคนในห้องเพชรเนี่ยก็จะมีพี่อุสาสองท่านนะคะพี่ๆน้องๆค่ะพี่สุนิตยาก็สวัสดีพี่นานาหอมนะคะทักทายมาเพิ่มพลังบวกให้น้องนะคะจะไปหาคุณครูแก้วก่อนนะคะตามสบายเลยค่ะคุณพี่กระเทียมดอกพี่อุบลยังไม่เข้ามาเลยป้าดวงพรค่ะอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมหมักคอเพชรนะอย่าลืมหมักคอเพชรเนาะเพชรอยาก <laughs> คุณสาวนีก็มาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากนะคะคุณอาดีก็บอกว่าน้องขอตัวก่อนนะคะเดินพี่น้องๆเพื่อนๆต่างแดนนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ มาพูดมาคุยกับเพชรได้นะคะ ทุกคนเพชรก็ไม่ได้สะสมนาทีนะคะ ทุกคนมาดีเป็นป้าร่มจะเรียกป้าร่มเป็นป้ามาดีแล้วนะคะ ป้ามา ป้าร่มเราก็สวัสดีค่ะเพื่อนชิมินะคะ พี่โอวถ้าหนูอยากจะมาหาแม่หนูก็มาเลย หนูไม่ต้องส่งข้อความให้แม่ก็ได้ หนูมาเลยน้องฮันน่าค่ะ หนูมาเลย <laughs> ก็แม่ยายสำราวยายสำเนาก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสุดาพร คุณอาดีก็กำลังจะเข้าน้องหมอนกมาเยอะมากเลย ส่วนอาจารย์จะมาตรงกระดิ่งนะคะ ทุกคนถ้าเป็นเรียวอาจารย์จะมาตรงกระดิ่งนะคะ ทุกคนที่คุณสุดาพรทักทายนะคะเนาะน้องนกก็สวัสดีค่ะ พี่เพชรสวัสดีค่ะ น้องนกน้อยนะคะ คุณตองเต็มก็สวัสดีพี่ซื้อไหมพี่พี่นันขาน้องเขาเป็นน้องก็เป็นอีกแล้วเนี่ยเพิ่งไปมาเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้วนะคะ ป้ามารีขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนขอบคุณอาจารย์เกรียงไกรโนริรัตน์นะคะ ที่ทำให้พี่เพชรมีวันนี้นะคะ ทุกคนหัวเราะชอบใจนะคะ พี่อุบลก็สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องผองซีอาจารย์ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆแม่เพชรจดไว้อยู่แต่เพชรไม่รู้เอาไว้ตรงไหนนะคะเนาะน้องกระแตก็น้องกระแตน้อยก็สวัสดีไม่ทันแล้ว พี่ผ่องศรีสวัสดีค่ะพี่นี้นะคะ อากาศก็เริ่มแบบ พอดีพอดีเนาะตอนนี้ก็พอดีนะคะ ทุกคนเนาะแต่หลานชายรู้สึกหนาวทันพี่นันขาเนาะเวลาเราจะโพสอะไรโพสอะไรปุ๊บเราก็รีบดูก่อนแล้ว เมื่อก่อนนี้เพชรก็เคยน้องป้าน้องน้อง <laughs> น้องป้าใช่ไหมน้องป้ามาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณนะคะ เต้นสวยมากเลย เต้นสวยมากและยอดวิวเฮงๆปังๆเนาะประกอบสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะเนาะสำเร็จนะคะเนาะน้องนกน้อยเอ่อน้องหนิงเนาะน้องหนิงนะคะเนาะน้องหนิงใจสวยๆที่มอบให้เพชรเนาะสามสิบหัวใจสวยๆนะคะ ทุกคนค่ะเพชรก็เห็นสิบเอ็ดดวงตาบวกเก้านะคะ คุณบุญเกิดก็สวัสดีห้าสิบสี่นะ ถ้าเอาจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ <laughs> แก่แล้วเนาะผู้ผู้สูงวัยแล้วถ้าเอาจริงๆนะคะที่บ้านเพชรอีกแล้วขอบคุณนะคะ ดาวสวยๆวันเดือนนี้เนาะในอาทิตย์นี้เนาะอันดับหนึ่งคือคุณสุดาพรมาอันดับหนึ่งน้อยนะคะ ทักทายคุณกระแตน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่อุบลคนรอ สวัสดีพี่อุบลคนรอนะคะ พี่อุบลก็สวัสดีน่าจะเป็นพี่รับชับนะคะ ที่กดหัวใจให้น้องเป็นดวงสิบห้านะคะ ก็จะมีอยู่หลายท่านอยู่ในนี้เนาะที่ไม่ได้กดให้นะคะ ของเพชรน่ะพี่นันขาเพชรเห็นอยู่หน้าโปรไฟล์เพชรเลย สวัสดีค่ะน้องปุ้ยนะคะ ของเพชรเห็นอยู่หน้าโปรไฟล์เลยกีดกลั้นนะเมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้ไปกดถูกใจอะไรมากมายนะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็ขึ้นอยู่แต่ละกับระบบให้นะคะแวะมาส่งกำลังใจให้นะคะ พี่อุบลไปตัดอ้อยค่ะ ป้ามา พี่อุบลไปตักอ้อยพี่ลุงซับพี่ลุงซับเรากดถูกใจไม่ได้นะคะกดถูกใจไม่ได้เมื่อวานนี้ก็เลยได้ได้ได้ให้กำลังใจแต่เพื่อนๆในคอมเมนต์เนาะโดนมันทักทายพี่นั่นนะคะกดหัวใจให้แล้วเป็นคนที่สิบขอบคุณมากค่ะพี่กระเทียมนะคะพี่อุบลก็สวัสดีเหมือนเดิมอยู่หน้าไม่ไม่ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วเนาะเมื่อวานเริ่มเป็นตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วเนาะระบบสวัสดีพี่อุบลคนหล่อคนโก้คนหล่อคนขยันนะคะเนาะทักทายนะคะแม่หลวงลำไยก็บอกเป็นหัวใจดวงค่ะพี่สรินันก็ทักทายน้องอสุภาพรนะคะทักทายน้องอสุภาพรคนสวยเรานะคะน้องอสุภาพรก็ค่ะคุณเทียงไม่มาน้องพี่แม่หลวงลำไยก็น่าจะใช้ไม้พูดเหมือนเพชรนะคะแต่ก็อ่านให้ถูกนะคะสวัสดีคุณกระเทียมคุณกระเทียมไปบ้านของคุณพี่เพชรสวัสดีค่ะน้องหมอโนขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกทุกคนนะคะทุกคนค่ะเนาะที่มาเพิ่มพลังบวกให้ก็ขอบคุณมากมายขอบคุณมากนะคะน้องตายนะคะน้องตายก็สวัสดีทุกๆคนรอบๆห้องทักทายทุกๆคนรอบๆห้องนะคะนั่นเห็นเพชรไม่ว่าไม่ว่าหน่อไม้ด้วยไงเพชรก็แค่ว่าหน่อเฉยๆเนาะเพชรก็ได้ลบโพสต์นั้นออกเลยลบโพสต์นั้นให้นะคะแวะมาส่งกำลังใจให้นะคะพี่อุบลไปตัดอ้อยค่ะป้ามา <laughs> พี่อุบลไปตัดอ้อยพี่ลุงซับพี่ลุงซับเราสาวเราก็มาให้กำลังใจด้วยคือเจ๊ไก่เนาะเจ๊มาให้กำลังใจพี่ด้วยเนาะในไลฟ์สดเนาะไม่ได้ขายไก่ย่างเหรอไม่ได้ขายไก่ย่างเหรอมาให้กำลังใจพี่ได้อุบลนะคะพี่นานาก็ทักทายคุณภูนสุขก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะเดินทำงานค่ะพี่เพชรต้องพูดบ่อยๆกับ เอ ไอ เนาะก็ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะที่มาเพิ่มพลังบวกขอบคุณกับคำอวยพรอ่านเผื่อด้วยเนาะเห็นอาจารย์ตอนนี้มาตั้งแต่เล่น เฟซบุ๊ก มา อ้วนขึ้นเยอะเลยสวัสดีค่ะพี่สาวพี่สาวให้ <laughs> ให้ดาว ให้ดาวมาเนาะก็ให้แบบกลับไปเป็นพันๆร้านเลยนะเนาะเป็นพันๆร้านให้ทักทายน้องกระแตก็คือน้องอินฟ้าคนสวยของเรานะคะทักทายนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆค่ะนะคะพี่อุบลก็สวัสดีพี่รักทรัพย์ของเรานะคะทักทายพี่รักทรัพย์ของเรานะคะพี่รักทรัพย์ก็สวัสดีค่ะอาจารย์เกรียงไกรนุริรัตน์ท่านก็จะเปิดบ้านเวลาสองโมงเช้านะคะเนาะเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนกับอาจารย์พี่เพชรได้นะคะพี่บุญสูมเนาะก็ขอบคุณมากนะคะที่มาให้นะคะ เอฟ ซี ของเพชรเนาะสำหรับ เอฟ ซี ของเพชรคือคุณสุดาพรมาอันดับหนึ่งเลยเนาะก็ต้องขอขอบคุณคุณสุดาพรนะคะขอบคุณคุณคุณสุดาพรเนาะสวยๆที่มอบให้เพชรนะคะขอบคุณพี่อุตสาด้วยเนาะก็ขอบคุณนะคะ พี่อารีก็สวัสดีค่ะสวัสดียานะคะทักทายพี่นิตยานะคะทักทายพี่สุนิตยานะคะนะคะพี่บุญสมเราก็สวัสดีทุกคนค่ะคุณเทียงไม่มาเนอนพี่แม่หลวงลำไยก็น่าจะใช้ไม้พูดเหมือนเพชรนะคะแต่ก็อ่านให้ถูกนะคะสวัสดีคุณกระเทียมคุณกระเทียมไปบ้านของคุณควานมีเพื่อนๆนะคะทุกคนก็จะไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะทุกคนก็กลัวเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะเนาะก็น้องนกก็ขอบคุณยี่สิบหัวใจสวยๆเนาะยี่สิบหัวใจสวยๆนะคะทุกคนค่ะเนาะสวัสดีค่ะแม่หลวงลำไยไม่ได้เจอกันทุกคนค่ะแบบน่ารักเนาะก็ดีกว่าไม่ไม่เล่นเรียวนะคะทุกคนค่ะเล่นเรียวก็ได้พี่ได้น้องได้เพื่อนได้อาจารย์เนาะน้องอสุภาพรค่ะพี่ก็เกือบสวัสดีค่ะน้องตายผู้น่ารักนะคะเพื่อนชีมิก็สวัสดีค่ะพี่กระเทียมนะคะพี่นันก็พี่นะก็เหมือนเหมือนเริ่มจะเป็นหวัดเนาะอากาศเปลี่ยนนะคะทุกคนเริ่มเริ่มเหมือนจะจะมีอยู่ตรงนี้นะคะเนาะก็น้องคุณอาสวัสดีค่ะ